อันนี้คือลักษณะเป็นบ้านเนาะ บ้านโคกหนองนา เฮาหันหน้าลงไปหน้าไปสาเฮามันจะเป็นวิวลงไปทางสามันจะมีความสุข นี่แหละที่ว่าความสุขเราไม่ต้องไปหาที่อื่นที่ไกลหาด้วยการทำงานของเราไม่มีความสุขอยู่แล้ว เวลาอย่าปล่อยเวลาว่างเปล่าไปโดยประโยชน์เวลาเรามีค่า เวลาเรามีค่าแล้วเราจะทำงานไปในส่วนนี้มันมีความสุขบางทีอาจลืมว่าคำไว้เถอะแต่ก่อนนะบ่มีเวเฮ็ดนอนเว้นแต่ซุมื้อนี้ผมบ่ได้คิดว่านอนเว้นมันมีความสุขอยู่กับโคกหนองนานะครับมีความสุขที่สุดที่สุดในการทำโคกหนองนานะครับถ้าทำโคกหนองนาตัวนี้1ลดค่าใช้จ่าย2เพิ่มรายได้หรือการ ใช้ในครัวเรือนนะครับที่จะนำให้กับชุมชนของเรานะครับบางที หลายๆคนที่ยังไม่เข้าใจเรื่องโคกหนองนาโมเดลมีความรู้ในการของในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงและมีความยั่งยืนต่อไปนะครับผมเพราะหลวงเคยบอกว่าเมล็ดพันธุ์ผักเมล็ดพันธุ์อะไรก็ตาม ถ้าตราบใดที่เราไม่ได้หว่านลงดินมันไม่งอกเงยขึ้นมา ผมคิดว่าผมได้เมล็ดพันธุ์ต่างๆมาใส่กระเป๋า มันก็อยู่ในกระเป๋า หลังจากได้ยินคำพระราโชวาทของพ่อหลวงก็เลยคิดว่าเมล็ดพันธุ์ผักทุกเมล็ดเราหว่านลงดินมันงอกเงยขึ้นมานั่นคือกำลังใจและก็คือผลิตผลที่เฮาอย่าเอาเมล็ดผักมาวางใส่กระเป๋ามันไม่เกิดประโยชน์แต่7 โมง 8 โมง 9 โมงคือเวลาทุกนาทีที่เราทำงาน มันมีความสุข บางเทื่อนะ ไปจะกินข้าวเถียง ไม่มีความสุขอยู่กับงานแต่ก่อนเขาปล่อยเวลาว่างเปล่าไปเปล่าประโยชน์แต่ทุกวันนี้เนี่ยทุกเวลาทุกนาทีมันมีประโยชน์มันคุ้มค่ากับเราที่ทำนะครับอย่างพืชผัก ที่เราปลูก นะครับมันมีความสุขอยู่ในการทำงานนะครับบางทีอาจจะว่าหนึ่งรายได้ก็ออกกำลังกายนะครับก็ส่วนนี้นะ สุขล้วนๆนะครับที่ผมได้ทำโครงการโคกหนองนาครับผมเพื่อนๆที่ผมรับปากว่าจะให้เมล็ดพันธุ์บวบ ได้แน่นอนครับกำลังเริ่มแก่แล้วนะครับ2และ3ลูกคาดว่าเมล็ดพันธุ์บวบหอมพันธุ์หวานตัวนี้จะถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของ โคกหนองนาโมเดลทุกท่านนะครับผม
โอเคครับ
มั่นใจได้เลยเดี๋ยวจะให้หัวหน้าเอาไปแจกทุกหมู่บ้านถ้ามันเมล็ดมันออกแล้ว
ครับ ครับผม ในส่วนของ ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาทุกพื้นที่ครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ ครับ ครับ
โครงการงบเงินกู้หรืองบหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เราจะให้ทุกพื้นที่เนี่ยเป็นศูนย์โฮมฮัก
ครับครับ
เราใช้คำว่าศูนย์โฮมฮัก
ซูมโฮมฮัก
ปลูกผักปันแนวดี
ครับ
วิถีนครพนม
ครับ
อันนี้คือทุกพื้นที่ที่เราปลูกเป็นศูนย์เรียนรู้เนี่ยเราจะปลูกพืชพันธุ์ผักต่างๆที่เป็นไม้พื้นถิ่นของเรา
ขอ ครับ
แล้วจะเอาเมล็ดพันธุ์เพื่อจะแบ่งปันกันแจกจ่ายกันเป็นการโฮมฮักปันแนวดีให้กับพี่น้องเรา
ครับ ครับ ครับครับครับผม
โอเคเนาะ
ครับครับครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
เผยแพร่หลักการที่ถูกต้องในการพัฒนาพื้นที่คุณภาพชีวิตของเรา
เราเป็นผู้นำในทุกรูปแบบไหมผู้นำในด้านนี้ด้วยกลุ่มทอผ้าเขาก็ยังทออยู่มีรายได้
ค่ะ ทอผ้าเราก็ยังทอเหมือนเดิมค่ะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ครับแม่เครือครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นแปลงของแม่เครือที่สวยงามมากเลย
ค่ะค่ะ
อยากถามความรู้สึกครับ รู้สึกยังไงกับโครงการนี้ สิ่งที่เราได้รับมาแล้วก็สิ่งเราจะทำต่อไปครับ
รู้สึกว่าภูมิใจมากค่ะในการได้ทำไอ้โคกหนองนาโมเดล ตามที่ ท่านพ่อหลวงคือเรารัชกาลที่9ที่เราวางไว้แล้วก็ รัชกาลที่10ก็ทรงห่วงใยราษฎร ในด้านทำกสิกรรมธรรมชาติ ให้เรารักษาไว้ นั่นคือทำกิน พออยู่พอกิน สนับสนุนว่าเราทำตรงนี้แล้วเฮ้อชาวบ้านชาวเมืองเขามาเบิ่งว่าเขาทำได้บ่แล้วให้เขาเจ้ามาเบิ่งค่ะว่าเฮ็ดไหนเฮ็ดคือเฮาบ่
โอเค ครับ
เฮ้อเฮานี่ผู้ทำผู้นำต้องทำก่อนเนาะค่ะเนาะนั่นคือเฮ็ดให้เขาเจ้าเบิ่งซะก่อนค่ะ ว่านางเฮ็ดได้บ่ค่ะในตรงจุดนี้ค่ะ
ค่ะ ในการนี้ก็ต้องขอบคุณหน่วยงานภาคีหลาย ๆ หน่วยงานนะคะ ที่ให้การสนับสนุนโครงการนี้ประสบผลสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอบต.นาว่า อบต.บ้านเสียว เทศบาลตำบลนาว่า ซึ่งได้ให้ความอนุเคราะห์นายช่างและก็วิศวกรในเรื่องของการควบคุมงานนะคะ มาร่วมออกแบบผังโครงการด้วยกันนะคะ แล้วก็มาควบคุมดูแลการขุดปรับปรุงพื้นที่ และอีกส่วนงานหนึ่งก็คือวิทยาลัยนาว่ามหาวิทยาลัยนครพนมนะคะ ซึ่งได้อนุเคราะห์ทางท่านอาจารย์มา ถ่ายภาพมุมสูง นะคะ ให้กับแปลงเพื่อใช้ในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ค่ะ
ผมผู้ใหญ่ณัฐพงศ์ เพชรดีคานะครับ หลังจาก ที่เราทำเสร็จขุดลอกเสร็จแล้วผมก็เริ่มนะครับปลูก เป็นต้นมะพร้าว แล้วก็จะเป็นต้นกล้วยน้ำว้าแล้วก็ไผ่กิมซุง ต่อไปผมก็จะทำให้พื้นที่ตรงนี้มันเป็นสีเขียวนะในส่วนพืชเตี้ยเลี่ยดินพวกมันแก้วพวก อันนี้ก็จะเอามาปลูกเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เป็นพวก ตะไคร้ ทุกอย่างครับที่กินได้ผมได้ตั้งใจทำนะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยแต่ก่อนเป็นโคกนะครับ โคกเป็นโนนขี้กระต่าย โบราณครับเพราะว่า ผมเป็นความฝันของผมผมอยากทำอยู่แล้ว แต่ผมไม่มีโอกาส ผมก็ขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนนะครับที่ให้โอกาสผม และผมก็ให้โอกาสตัวเองครับที่ ทำในตรงนี้ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้นี่ที่ผมทำเนี่ย เนื้อที่ทั้งหมดนี่ ที่เป็นในโฉนดก็16ไร่ผมแบ่งมาทำโคกหนองนาก็ ประมาณ3ไร่2ต่อ3นะครับ นำผมก็จะทำ วันนี้ให้มันดีที่สุดครับขอบคุณครับ
โคกหนองนาโมเดล เป็นทางออก ที่จะให้พี่น้องประชาชนคิดได้ทำเป็นแก้ไขปัญหาเองได้อย่างยั่งยืน ด้วยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การน้อมนำแนวคิดทฤษฎีใหม่สู่การปฏิบัติ ในรูปแบบของโคกหนองนาโมเดล พลิกฟื้นแผ่นดินให้กับพี่น้องประชาชน